วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการตั้งค่าการ Sync นะคะกับตัว Document Library ที่มีอยู่ใน SharePoint นะคะเพื่อที่เราจะทำการเก็บโฟลเดอร์ เก็บไฟล์ส่วนตัวนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานในขณะที่เรากำลังออฟไลน์ที่ไหนก็ได้นะคะนี่คือหัวข้อของเราในวันนี้ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะเราก็จะแนะนำวิธีการ Sync ไฟล์ใน Library ของ Site นะคะ Microsoft SharePoint ค่ะเพื่อที่เราจะได้ใช้งานนะคะบนคอมพิวเตอร์ของเราไม่ว่าเราจะออฟไลน์อยู่ที่ไหนเราก็สามารถใช้ได้นะคะ มันก็จะเป็นการ sync นะคะระหว่างโฟลเดอร์ที่มีอยู่ใน SharePoint กับโฟลเดอร์ที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเอง สมมุติว่าเรามาเพิ่มโฟลเดอร์ไว้ที่ตัว SharePoint ปุ๊บเนี่ยในโฟลเดอร์ที่มีในคอมพิวเตอร์ของเราอะค่ะก็จะมีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือเราแก้อีกจุดหนึ่งอีกที่หนึ่งก็แก้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยค่ะ สำหรับวิธีการตั้งค่านะคะเราจะใช้เวลาไม่นานเลยค่ะเพราะว่าเป็นฟังก์ชันง่ายๆนะคะที่ทุกคนก็สามารถใช้ได้ แบบนี้อาจจะเป็น Team Site ก็ได้หรืออาจจะเป็น Communication Site ก็ได้ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ พอเราได้ในส่วนของ Site มาเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนถัดมาค่ะเราก็มาที่ Document นะคะDocument ที่เราต้องการ Sync นะคะเราก็ไปที่ตรงนั้นเลย ในส่วนตัวของกิ๊กนะคะกิ๊กจะมาที่เมนู Document ค่ะตรงนี้ คลิกเข้ามาที่ Document นะคะที่อยู่ในไซต์ของเรานะคะ จากนั้นนะคะทุกท่านจะเห็นคำว่า Sync อยู่ตรงนี้ อาจจะอยู่ที่บาร์ด้านบนตรงนี้มีคำว่า Sync นะคะเราก็กด Sync ตรงนี้ได้เลยจะเป็นการ Sync ระหว่าง Document ตัวนี้กับโฟลเดอร์นะคะที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ กด Sync เลย พอเรากด Sync นะคะก็จะมี Pop up เด้งขึ้นมาค่ะเป็นแบบนี้ กรณีนะคะที่เรายังไม่ได้ทำการติดตั้งนะคะในส่วนของ OneDrive นะคะก็สามารถติดตั้งก่อนได้เลยโดยการคลิกที่ตัวนี้ค่ะ เป็นการคลิกที่ตัวนี้แต่ว่าของกิ๊กเนี่ยมีการติดตั้งแล้วถ้าติดตั้งแล้วเขาจะแสดงในส่วนของ Pop up แบบนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เราก็ดูในส่วนของอีเมลที่เราทำการล็อกอินเข้าไปก็คือชื่อตรงนี้ จากนั้นเราก็กดปุ่ม sign in ค่ะก็คือตรงส่วนนี้ค่ะ กดเข้าไปเลย พอเรากดปุ่ม sign in นะคะระบบก็จะทำการ sync ให้กับเราค่ะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการ sync นะคะ เราก็กด next ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ในส่วนของตัวที่เขา sync ไปนะคะ เราสามารถดูตัวอย่าง ดูลิงก์ URL ที่เรา sync นะคะ ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ในเครื่องของเราก็คือตรงนี้ นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยน location ของเขาได้นะคะ โดยการคลิกที่ change location ค่ะ แต่ว่าตรงส่วนนี้กิ๊กจะไม่เปลี่ยนนะคะ กิ๊กจะใช้เป็นตัวนี้เลย จากนั้นเราก็กด next ไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะอธิบายในส่วนของการใช้งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสถานะของโฟลเดอร์และไฟล์เอกสารที่มีอยู่ในเครื่องของเรานะคะ ในส่วนของ SharePoint นะคะ หรือว่าการ sync ระหว่างตัว SharePoint กับตัว OneDrive หรือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ หรือว่าใช้งานผ่าน mobile ได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ พอเราทำการกด sync เรียบร้อยปุ๊บนะคะ ในส่วนของโฟลเดอร์นะคะ ที่มีอยู่ในเครื่องของเราเนี่ย เขาก็จะแสดง pop-up ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เขาจะแสดงในส่วนของชื่อโฟลเดอร์ ซึ่งชื่อโฟลเดอร์ตรงนี้เราจะเห็นคำว่า SharePoint Class Basic Com แล้วก็ขีดตามด้วย Document นะคะ ชื่อนี้มาจากไหนนะคะ ชื่อนี้มาจากชื่อไซต์ของเรากับเมนู Document นั่นเองนะคะไซต์ใน SharePoint ของเราชื่อว่า SharePoint Class Basic Com เมนูที่เราเลือก sync คือเมนู Document ดังนั้นโฟลเดอร์ที่มีอยู่ในเครื่องของเรานะคะ ก็จะเป็นชื่อไซต์ตามด้วย Document นั่นเอง ทีนี้เราจะใช้งานยังไง เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ได้เลย ทีนี้จะเห็นได้ว่าด้านในของตัว Document เนี่ยยังไม่มีข้อมูล ยังไม่มีไฟล์อะไรเลย เราก็สามารถสร้างได้นะคะ จากเครื่องของเราหรือจาก SharePoint ก็ได้ สมมติว่าสร้างจากเครื่องของเราสมมติคลิก New Folder ขึ้นมานะคะ กดปุ่ม New Folder ปุ๊บ ได้ตั้งชื่อเป็นโฟลเดอร์ เป็นโฟลเดอร์ A ปุ๊บ ระบบจะทำการ sync ให้อัตโนมัติเลยนะคะ ในโฟลเดอร์ A ตรงนี้ที่เราสร้างในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ก็จะไปปรากฏนะคะ ไปปรากฏที่ตรงนี้เมนู Document ตรงนี้ยังไม่ปรากฏเราก็ทำการ refresh หน้าจอนิดนึงนะคะ จะเห็นได้ว่าในนี้มีโฟลเดอร์ A ที่เราสร้างในเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยแหละนะคะ ก็คือมัน sync กัน ทีนี้ถ้ากิ๊กทำการสร้างในส่วนของโฟลเดอร์ในเมนู Document ตัวนี้ล่ะ เราก็คลิกที่ New แล้วก็เลือกเป็นโฟลเดอร์ จากนั้นตั้งชื่อโฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์ B แล้วก็กดปุ่ม create ปึ๊บในตัว SharePoint ในเมนู Document ก็จะมีโฟลเดอร์ B เพิ่มขึ้นมา ก็ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้เราก็ไปตรวจสอบนะคะว่าในโฟลเดอร์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาหรือไม่ ก็จะเห็นได้ว่าในเครื่องของเราก็จะมีโฟลเดอร์ B เพิ่มขึ้นมาด้วย ทีนี้อันนี้คือมุมมองของโฟลเดอร์นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะสร้างไฟล์เอกสาร สมมติว่าในนี้มันสร้างไม่ได้ เราก็สามารถที่จะไปตั้งไฟล์เอกสารที่เป็นออนไลน์นะคะ บน Document ใน SharePoint ตรงนี้ได้นะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม New แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการสร้างได้เลย ไฟล์ที่เราสร้างตรงนี้ก็จะถูก sync ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะแค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือการใช้ฟังก์ชันการ sync ทีนี้ถัดมาค่ะ นอกจาก sync แล้วแล้วถ้าวันหนึ่งเราอยากหยุดการ sync อยากหยุดการ sync และไม่อยาก sync แล้ว เราสามารถหยุดการ sync ได้นะคะ หยุดการทำงานของตัวนี้ได้ โดยการคลิกเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการหยุดนะคะ หยุด stop การ sync หรือจะ stop ทั้งตัวนี้เลยก็ได้นะคะ จะหยุดการ sync ทั้งตัว site ทั้งตัวเมนู Document เลยก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่อยาก sync กันแล้ววิธีการก็คือเราสามารถคลิกเลือกค่ะ จากนั้นคลิกขวาที่เมาส์นะคะแล้วเลือกเป็น Stop Sync ตัวนี้ เขาก็จะหยุดการ sync ให้เราทั้งหมดเลยนะคะ นี่เป็นวิธีการหยุดการ sync หรือเราอยากจะหยุดเรามีมากกว่า1นะคะ เรามีตัวนี้มากกว่า 1 ตัว เราก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือกเป็น Setting ก็ได้นะคะ คลิกที่ Setting ตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้านในเขาก็จะมีให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการหยุดนะคะ หยุดการ sync นั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Sync นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าเราใช้งานไม่ยากเลยนะคะ วิธีการง่ายๆ ไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำนะคะก็ตรงส่วนนี้ทุกท่านสามารถลองไปใช้งานลองเล่นในส่วนของฟังก์ชัน Sync ดูได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับการแนะนำหัวข้อการตั้งค่า Sync ระหว่างการ Sync ในตัว SharePoint นะคะ และโฟลเดอร์ที่มีอยู่ในเครื่องของเราสำหรับวันนี้